สวัสดีจ้าพี่น้อง ยังบานไม่หมดเลยก็หนาวจ้ะนี่ มันหนาวจากเมื่อวานนี่แล้วก็วันนี้จ้ะ มันก็เลยไม่สวยเนาะ ฉันเห็นไหวเมื่อวันก่อนว่าจะมาถ่ายรูป ถ่ายคลิปว่ะ มันไม่สวยด้วย มันเหี่ยวหิมะเมื่อวานนี่เนาะ ข้างในหนุนหลายหลายหนุ ปีที่แล้วมาถ่ายให้ดูแล้วเนาะ ข้างในนู่นสองแถว เขาปลูกสีเดียวกันหมดเลยจ้ะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นดอกหลายๆนู่น สีเดียวกัน มันงุ่มลงหมดเลยเนาะ จะบานหรือเปล่าไม่รู้เนาะเต็มเลยนู่นไปถึงนู่น เนี่ย โอ้รถอะไรเสียงดังแทะ รถทุกดิน โอ้โห แล้วมันจะบานไหมเนี่ย หลายๆพี่น้องข้างในหนุ่มก็หลายเนาะ อยู่หน้าวิทยาลัยเนี่ย จ้าไปเลยจ้ะ เอาดอกไม้มาให้ดูนิดนึงเนาะ ไม่สวยจ้ะ มันหนาว สวัสดีจ้า